สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้ครูน้อยก็จะพาเด็กๆมาเตรียมความพร้อมเช่นเคยนะคะ ก็คือลีลามือนะคะ แล้วจะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยประนะคะ ดูนะคะ ดูรูปที่คุณครูน้อยให้ดูเด็กๆมองเห็นรูปหรือยังคะภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่งมันเป็นรูปอะไรคะ มดใช่ไหมคะ มดมันจะชอบไปหาดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้มันจะไปกินน้ำหวาน มดจะเดินเป็นเส้นตรงนะคะเด็กๆลากเส้นตรงไปหาดอกไม้เลยนะคะให้เด็กต่อไปเป็นภาพผึ้งใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นภาพผึ้ง ผึ้งก็จะบินขึ้นลงนะคะ ให้เด็กๆเริ่มขีดจากรูปผึ้งนะคะ ตรงรูปที่มีลูกศรเห็นไหมคะ รูปผึ้ง ขีดไปตามรอยปะนะคะ แล้วก็ไปหาดอกไม้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นตั๊กแตน ตั๊กแตนก็จะกระโดดขึ้นลงใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเริ่มลากจากลูกศรที่อยู่ทางด้านตั๊กแตนนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นขีดตรง ขีดไปตามเส้นเลยนะคะ ตั๊กแตนเขาจะโดดขึ้นลงไปหาดอกไม้เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปเป็นแมลงปอ แมลงปอก็เหมือนกันนะคะ แมลงปอก็จะบินไปบินมาไปหาต้นไม้นะคะ ต้นดอกไม้เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากสวยๆนะคะ ทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะภาพก็จะออกมาสวยสวยๆเลยนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากเด็กๆทำเสร็จเหมือนของคุณครูน้อยไหมคะถ้าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าครูน้อยจะพาไปทำอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ